แอร์ตกแอร์ตกหัวหน้าส่งคนมาข้างหลังหน่อย
ปิดแอร์ป๋าป๋าปิดแอร์ก่อน
จิ้นอ่ะ จิ้มจิ้มจิ้มใกล้ๆหน่อย
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
มีความสุขมากๆนะคะสุขสมหวัง
เฮ้ยไหนไหนอะสายสะพาย
ค่ะมงลง
ให้พรเลยนะครับ
มงลงค่ะหัวหน้าไปถอดแมสแล้ว เดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็น
หัวหน้าหนูจะไม่แซว
เขาคงไม่รู้ไม่ได้หรอกเขาเขียนประพันธ์เรารักขนาดนี้
มาก
ไม่ไม่ถ่ายให้ได้เลย
มีใครน้องปาเชียร์อยู่
อมนะคะอมยิ้มนะคะ
พี่ตูนอยาก
อมอยู่อมอยู่ อมอยู่
หัวหน้าแก้มแดงมาก
พี่เจี๊ยบมันหลายคน
เมื่อไหร่จะได้เป่า สายสะพายอะ
มีอะไรบอกแทนหัวหน้า